ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ จบลงแล้วเป็นที่เรียบร้อย และเป็นทีมชาติสเปนครับที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ หลังจากเอาชนะอังกฤษไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาครับ โอ้โห มันมีโมเมนต์ได้มีสีสันเกิดขึ้นมากมาย ทั้งเรื่องของฟุตบอลในสนามครับ เสน่ห์ของผลการแข่งขัน รวมไปถึงโมเมนต์เนี่ยที่มันน่าจดจำนะครับ เสมือนกับเราเนี่ยได้บันทึกทุกอย่างลงไปในสมาร์ทโฟนของ vivo ว่าแล้วครับขอบสนามวันนี้ครับจะพาไปคัด ห้า โมเมนต์เด่นที่เห็นและต้องแชร์จากยูโรหนนี้นะครับเพื่อเป็นการทิ้งท้ายในช่วงเวลาแห่งความสุขไปพร้อมๆกันครับ
vivo V สามสิบ อี ห้า จี ช็อตเดียวก็ปังชายไลท์ one shot
โมเมนต์แรกเลยครับ ลามินยามาลพ่อหนุ่มนักสร้างสถิติ จะเรียกได้ว่าเจ้าเด็กคนนี้ครับเป็นปรากฏการณ์ก็คงจะไม่ผิดแปลกมากนักกับเด็กที่เพิ่งอายุครบ สิบเจ็ด ปีได้ไม่นาน นี่มันคือทัวร์นาเมนต์ใหญ่หนแรกของยามาลครับ แต่เขาเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงครับ โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรอันตราย ยามาลครับเริ่มสร้างชื่อกับบาร์ซ่าเมื่อซีซั่นก่อน โชว์ฟอร์มเฉิดฉายแบบสุดๆเลยครับ กับการเบียดรุ่นพี่ยึดตำแหน่งตัวจริงทางฝั่งขวาโดยยามาลครับถูกเรียกติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่นะครับเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก่อนที่เขาเนี่ยจะกลายเป็นตัวหลักในยุคของหลุยส์เดลาฟวนเต้เมื่อกระทิงดุออกสตาร์ทเกมแรกครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับยามาลเป็นตัวจริงครับเท่ากับว่ายามาลได้สร้างสถิติเอาไว้ครับกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในศึกยูโรรอบสุดท้ายครับด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปี สามร้อยสามสิบแปด วัน นอกจากนี้ครับยามาลครับยังเพิ่งบันทึกสถิติว่าเป็นนักเตะที่สามารถทำแอสซิสต์ได้และเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดด้วยส่วนอีกหนึ่งสถิตินะครับบอกเลยว่ามันยอดเยี่ยมมากๆครับคือในเกมที่สเปนเอาชนะฝรั่งเศสไปสองต่อหนึ่งวันนั้นครับยามาลทำประตูได้ทำให้ยามาลครับกลายเป็นนักเตะที่สามารถทำประตูในศึกยูโรด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปี สามร้อยหกสิบสอง วัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่านี่มันคือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกของลามินยามาลครับเขาได้จัดการสร้างสถิติเอาไว้อย่างมากมายแม้ว่าเขาเนี่ยจะต้องพกการบ้านไปทำด้วยแต่ว่าทุกอย่างครับมันลงตัวมันกลมกล่อมเหลือเกินเด็กอะไรมันจะเก่งได้เพียงนี้ โมเมนต์ที่สองครับหน้ากากเอ็มบัปเป้หนึ่งในความทรงจำของยูโรหนนี้ครับคงหนีไม่พ้นแฟชั่นหน้ากากเอ็มบัปเป้ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเอ็มบัปเป้จำใจต้องใส่หน้ากากนะครับเป็นเหมือนนินจาเต่าเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บบริเวณจมูกที่โดนมาตั้งแต่เกมแรกของทัวร์นาเมนต์แต่การใส่หน้ากากเนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับเขาครับเพราะว่าผลงานเนี่ยมันดู drop ลงไปโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังครับเอ็มบัปเป้ยิงได้เป็นแค่หนึ่งประตูแถมมาจากจุดโทษด้วยซึ่งประธานเป้นะครับยอมรับว่าการใส่หน้ากากเนี่ยมันมีส่วนสำคัญต่อการเล่นเป็นอย่างมากมันเป็นอุปสรรคครับสำหรับเขาทั้งเรื่องของการมองการจ่ายบอลและการทำประตูอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลยครับคือการต่อสู้กับเหงื่อของตัวเองภายใต้หน้ากากที่ไม่สามารถเช็ดได้ตามปกติทั่วไปแถมมันเนี่ยจะคอยไหลเข้าตาครับบดบังวิถีการมองต่างๆอีกด้วยนั่นแหละครับมันเลยกลายเป็นหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้เอ็มบัปเป้เนี่ยไม่สามารถโชว์ฟอร์มเฉิดฉายได้ในศึกยูโรหนนี้แต่ว่าการใส่หน้ากากเนี่ยกลายเป็นที่จดจำสำหรับแฟนบอลโมเมนต์ที่สามครับการตีลังกาของจูดเบลลิงแฮม แม้ว่าอังกฤษนะครับจะไปไม่ถึงฝั่งฝันครับอกหักเป็นครั้งที่สองติดต่อกันในรายการนี้แต่ว่าลูกยิงของจูดเบลลิงแฮมครับมันยังคงจำฝังใจในเกมที่เขาเนี่ยพาอังกฤษผ่านเข้ารอบเอาชนะสโลวาเกียไปได้เกมในวันนั้นครับอังกฤษถูกคู่แข่งเนี่ยขึ้นนำตั้งแต่กลางครึ่งแรกครับแถมเกมหลังจากนั้นเนี่ยของอังกฤษก็ดูไม่ดีสักเท่าไหร่ด้วยจวนเจียนจะตกรอบอยู่แล้วกระทั่งครับมาถึงในช่วงทดเจ็บนาทีที่ห้าครับจากฝันที่มันกำลังสลายครับกลับถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาครับจากช็อตกระโดดจักรยานอากาศของจูดเบลลิงแฮมที่มาถูกที่ถูกเวลาแถมยังสวยงามระดับห้าดาวอีกด้วยจากลูกกระโดดฟาดของจูดครับที่เหมือนสวมวิญญาณพรชัยเขาแก้วเข้าไปนะครับบอกเลยว่าโอ้โหประตูนั้นเนี่ยมันกลายเป็นความทรงจำมันกลายเป็นประตูที่ทำให้อังกฤษครับได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นอีกครั้งและอีกครั้งครับที่ความผิดหวังเนี่ยมันเกาะกินหัวใจของแฮร์รี่เคนจากการไปได้เพียงแค่รองแชมป์เดินผ่าน trophy ความสำเร็จที่เขาเนี่ยยังไม่เคยได้เอามือไปเอื้อมถึงภาพของเคนครับเดินคอตกไม่หันมองถ้วยแชมป์เนี่ยเป็นอะไรที่มันเห็นจนชินตาและมันน่าเศร้าสำหรับคนเนี่ยที่หวังอยากให้เคนเป็นแชมป์สักครั้งหนึ่งถ้าตัดเรื่องคำดูหมิ่นออกไปว่าอังกฤษไร้แชมป์เพราะแฮร์รี่เคนบาเยิร์นไร้แชมป์เพราะแฮร์รี่เคนไปดูกันที่โฟกัสผลงานส่วนตัวล้วนๆครับต้องบอกว่าผลงานของเคนครับในศึกยูโรหนนี้ครับเอาจริงๆก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายแม้มีสามประตูก็จริงครับแต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่เป็นใจเอาเสียเลยปัจจุบันครับเคนอายุสามสิบปีครับถามว่ายังมีโอกาสที่จะสัมผัส trophy อยู่ไหมบอกเลยว่ามีครับยังเชื่อว่าเขาเนี่ยคู่ควรต่อความสำเร็จอย่างน้อยเนี่ยต้องมีแชมป์สักแชมป์ในชีวิตแต่มันครับจะเกิดขึ้นที่ไหนในทีมอะไรจะเป็นสโมสรหรือว่าทีมชาติอันนี้ต้องให้เวลาเป็นคำตอบใน World Cup ครับอีกสองปีข้างหน้าเคนจะอายุสามสิบสองปีหรือว่ายูโรสองพันยี่สิบแปดครับเคนจะอายุสามสิบสี่ปีถ้าเขาเนี่ยยังสามารถรักษาผลงานเอาไว้ได้ในระดับสูงนะครับก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะมาแก้ตัวและคว้าแชมป์กับอังกฤษได้สักทีแต่ว่าภาพที่เขาผิดหวังครับมันกลายเป็นสิ่งที่คนเนี่ยนำมาแชร์กันและพูดว่านี่แหละครับคืออาถรรพ์ของแฮร์รี่เคนโมเมนต์ที่ห้าครับหลุยส์ เดลาฟอนเต้ยอดโค้ชจากสเปนก่อนศึกยูโรจะเริ่มขึ้นนะครับต้องบอกเลยว่าสเปนเนี่ยไม่ใช่ตัวเต็งครับหลายคนโฟกัสไปที่อังกฤษเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศสครับแต่ว่าหลังเล่นเกมแมตช์แรกครับที่สเปนถล่มโครเอเชียไปสามต่อศูนย์เนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปฟุตบอลของเดลาฟอนเต้ครับมันสวยงามตามแบบฉบับของสเปนครับแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ใช่กุนซือ big name นะครับแต่ว่าสไตล์การเล่นเนี่ยสามารถดึงศักยภาพของลูกทีมออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยคลุกคลีกับนักเตะมาตั้งแต่เป็นชุดเยาวชนเดลาฟอนเต้ครับเคยเป็นแชมป์ยูโรชุด ยู สิบเก้า เคยเป็นแชมป์ยูโรชุด ยู ยี่สิบเอ็ด หรือว่าเคยคว้าเหรียญเงินครับในช่วงโอลิมปิกเกมมาแล้วเขาเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังมาทั้งหมดครับก่อนจะก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่อย่างเต็มภาคภูมิและความท้าทายที่เขาสามารถทำมันได้นะครับก็หักปากกาเซียนคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เดลาฟอนเต้ครับใช้ความผสมผสานครับนำนักเตะดาวรุ่งมาเล่นร่วมกับนักเตะวัยเก่าได้อย่างลงตัวครับไม่ว่าจะเป็นลามินยามาลกลายเป็นเด็กเทพนิโก้วิลเลียมครับที่สามารถเฉิดฉายได้อย่างเต็มภาคภูมิมีมาร์โกกูเรย่าครับที่เหมือนว่ากลับมาเกิดใหม่อีกหนึ่งครั้งเล่นร่วมกับพวกโรดี้และอัลบาโรโมราตาทุกอย่างเนี่ยมันดูกลมกล่อมเหลือเกินสเปนครับกล้าใช้โค้ชที่ไม่โด่งไม่ดังแต่ว่ารู้จักวัตถุดิบนะครับในการเลือกใช้เป็นอย่างดีไม่เร่งรีบไม่เร่งร้อน ค่อยๆ แก้ไขสถานการณ์ไปแบบทีละนิดทีละนิดครับจนผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาอย่างชัดเจนเดลาฟอนเต้ครับพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยมีดีพอในการพาสเปนเป็นแชมป์และนับจากนี้ครับเขาจะต่อยอดในการพาสเปนเนี่ยไปสู่ trophy ในอีก สอง ปีข้างหน้าที่เรียกกันว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครับ
vivo V สามสิบ อี ห้า จี ช็อตเดียวก็ปังชายไลท์ one shot.